สบายดีเพื่อนๆสบายดีสบายดีพี่น้อง ขึ้นมาพักเที่ยงแล้วเกี่ยวข้าวอยู่ไร่อยู่นา ขึ้นจากเกี่ยวข้าวก็สิหาขุดจิรอจักเล็กจักน้อยกันเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วก็ขึ้นมา แดดหลายเนาะ บาง ดู ขุดจิรอ ประมาณนั้นแหละ น้องปุ้ยน้องพี่น้องเอ้ย ดอกตัวงาม รอคุจิรอ เด้พี่น้องเด้ ขึ้นมาจากไร่นาเกี่ยวข้าวพักเที่ยง หากุจิรอต่อเด้อพี่น้องเด้อ พ่อครัวอ้อยทำข้าวแล้วติ ขอบใจสองล้านดวงตาเจ้า ขึ้นจากไร่นา ขึ้นจากเกี่ยวข้าวเจ้า ก็ขึ้นมาเลาะ ห่ม ใจหนึ่งล้านดวงตาเจ้า มื้อนี้ก็ได้หลายเติบเนาะ แต่บ่ได้ ไลฟ์สด ตอนเกี่ยวเด้อ เพราะว่า ญาติพี่น้องบ่อยากเบิ่งว่าเอาลงให้กูมือหลายก็ดี ลงให้กูมือหลายก็ย้านพี่น้องบ่อยากเบิ่ง ก็เลยขึ้นมาจังสิไล่ว่าซั่น ขึ้นมาก็เลยไล่เด้อสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนา กำลังสิแปนเนาะเจ้า ยามนี้ก็กำลังสิแปนยามนั่น ยามดำบัดว่าอยากให้หอมเข้าหอมเข้าเนาะเจ้า ยามนี้ก็กว้างออกกว้างออก จะดูทางเลี้ยงงัวเลี้ยงควายสบายเจ้า แต่ก็ยังสบายอยู่ดอกบ้านเฮา ป่าดงยังพอมีเนาะเจ้า ป่าดงเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ยังพอมี ขุดจิรออยู่ห่มก่อนเด้อ อยู่บ่เป็นค่อยก็ได้มันสิเบิดยามฤดูแล้วจิรอก็ได้ เลยขุด จังใดเนาะมื้อนี้เนาะ ฝนฟ้าอากาศสิมีอยู่บ่เนาะ ฝนสิตกอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ เพื่อนเพื่อน ฝนสิตกอยู่บ่เนาะ เอ ไอ คือบ่ ดันค่อยเทเด้ว่าซั่น เอ ไอ ไปไสเนาะ เอาหมอคำแก้ว <laughs> คำแก้วคำแก้วมาคุดกิโลไว้ คำแก้วมาคุดกิโล ไปอาบน้ำแล้วบัดนี้ พ่อยังบ่ได้ถ่ายซ้ำอาบน้ำ ผัดกู้เข้าไปอาบน้ำอีกเด้อ สามล้านดวงตา กิโลกัน เออฮ้อนจุดกิโลก็ได้แดดออกหน่อยเดียวก็ฮ้อน คนก็สิเบิดแล้วบ่เนาะ คือยังเด้ คือว่าฮ้อนแท้ เดี๋ยวเข้าป้าก็ยังหลายอยู่นี่ เลาะเมื่อเถียงก่อนเด้อพี่น้อง พอแล้วกิโลก็ได้ พอได้เจ้วแล้ว มาเบิ่งลูกเบิ่งหลานก่อนเขาอยากเข้าแล้ว อืมเห็นขวยงาม ขุดก่อน เห็นขวยงามบัดอยากขุดก่อน อือหือ มันเลยอยู่ ขอบใจหกล้านดวงตาเจ้า ทักทายบายดี พ่อ อาบน้ำ ไป <laughs> อย่าแล้วตัวขึ้นมาละแล้วมันจังอาบ บัดสิลงกู้เข่าจังอาบบาดนี่ สิลงกู้เข่าจังอาบน้ำบัดนี่ โอ้จิรอก็เห็นบัดค่ะสิเมื่อก็ได้ จิรอพุดจิรอ อืออือ จิรอครบจริง หกล้านดวงตา ขอบใจลมบนลมล่าง นี่ได้หลายได้พี่น้องวันนี้ เกี่ยวได้หลาย แห้งละสิกู้ทันอยู่บ่นี่ ฝนบ่มาก็สิกู้อยู่เพิ่นว่าเบิดฝนแล้ว โอ้ ครึ่งละครึ่งทงละ มื้ออื่น อยู่ดีมีแฮง น่าสิแล้ว อันมันบด เด้ ดังแล้วบ่ไผนะ ฮะ แม่งัวอยากน้ำนะแก้ว
ยากก็ยากนะ
ยากก็ยากเจ้า
มาย่างของในเขาว่าหัวใจปึ๊บนะย่างมันของมา
มันมาก่อนก็บ่ไปปลดเนาะ
ย่างของเลย ไปปลดแน่ลูกเกิดตั้งแต่เว้ย
ป้าป้า ป้าป้า แม่
ออกงานกับพวกคำหนา คือมังกะลอก
ห้า ขั้น
ว่าว่ามากันชื่อเลย
อยากได้
มาแน่ไป
ไปอะมาแม่
อืม
แม่
ไปอีกตรง
มาแต่พวกมันยัง ว่าว่าว่า
นี่ โอ้ย มาจากน้ำ
พ่อบังคลิปเดี๋ยวว่าจะซ้ำมาป่ะ บ่ เดี๋ยวจะซ้ำมาบังคลิปเดี๋ยวบ่
กายปะ
จะพ่อไปทางจังหวัด
กาย
เวลาก็ที่เที่ยว
แม่ก็จะเอาธงมาที่นี่มา
ไม่ใช่อะไร เรื่องวาน
มันวาน
อืมวานเท่านั้นคือมันก็คือเป็ดมันเยอะมันแค่
แต่หกเจ็ด
เจ็ด ขนาดเลย
หนังไพ่
เอาแต่เว้ยไปแน่กันบอกให้ไปปลดอีดัง
เอามาแน่อัน ถุงยางแก้ว
อาดก็ให้ใจจังให้ขึ้นอยู่ปกไง
<laughs>
พ่อสมมติมันโต
น่ะถุงยางหมักหุ้งนี่ไปเซิงสิ
ห้องอะไร
ของนี่ใส่แต่ว่ามันนอน
มา มาคล้องกับ คอนบ้างไหมนะ
มันไม่คอนวันนี้แล้วมันไม่คอนนี่บ้าง
น่ะถุงยางขาดนะ
บ่คล้อง
มันไปบ้าง
เออบ่คล้องคอนก็คล้องปลา
อือหือเซิงมันจะหนักเพิ่ม
บ้าง
ฉันจะเพิ่มยังไงเนาะนี่หนักเพิ่มนี่นะ
บ้าง
เอาไปโลก
ดีมากนะ
บ้างไม่ได้
เอาขวดน้ำกันมาได้
ใส่ของมันได้บ้าง
เมื่อมาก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 
อืม ลมพัดติดอยู่
โอ้หมดเพิ่ม
ขอบใจสิบสามล้านดวงตา
ไม่คล่องกับง่าย
แต่ย้ายไปให้ห้องนั่นนะลูก ให้ห้องให้
ห้องพี่กังดีเนาะ เก้ามันบ่ห้อง มันล้มมันเลยอยากน้ำมันเลยห้อง มือแต่เก้ามันบ่ห้อง ติดบ่ติด จิตนา สบายดีจิตนาสบายดี ไปใส่ไปกันเพื่อนกิตนา กิตนาหัวใจบวกบวก ขอบใจเพื่อนกิตนา กิตนาก็อยู่ทงอยู่หน้าวะเนาะ ดังง่ายอยู่ยังไข่ยามนี่ มันแห้งแล้ว แก้วบ่ลงไปจอบเบิ่งตะดองแก้นบ่ลาบ่ขึ้นมาน่ะเนาะ
เลิกแล้วยัง
จอบบ่ นี่คิดฮอดแล้วอยากเอามาหุ้งไปแล้วกิน
เอาหุ้งลงให้ลาวได้ลูก
อืม เบิ่งข้าวเมา
ไปละ
เอาข้าวเมาลงให้ลาเพชร
แล้ว ของเรา
ข้าวเมาลงให้ลาเพชรแล้วเราก็ค้าตามข้าวเมาแล้ว
ดูแลเจ้าแบบคนเข้าไปแล้วก็จะเอาลง
อืม เสียงอะไร เสียงงัว เสียงงัวอยากน้ำบ่เนาะ เสียงงัวห้อง เสียงงัวคิดเพื่อนคิดนะเสียงงัว สี่ห้อง ที่เสียงงัว พี่เจ้าไปง่ายมันละห้อง ห้องอยากน้ำ ขอบใจเพื่อนๆแปดล้านดวงตา ลงละเด้อเพื่อนๆ
ได้กินมันกินได้